แย่ที่สุดก็คือบ้านติดกันขนทุกอย่างขึ้นรถ10 ล้อกลับบ้านเกิด และรอบสองนี่คือจัดหนักเลยอะจัดหนักจนเราไปไม่เป็นนั่งภาวนาให้ทุกอย่างมันดีขึ้น ชื่อพิมพิสาพรเตชะอุปถัมภ์กุลเป็นคนภูเก็ตโดยกำเนิดเกิดที่นี่ เพราะฉะนั้น เห็นป่าตองมาอยู่ป่าตองมา 32 ปี หลักก็คือเลี้ยงดูครอบครัวก็คืออาชีพที่มีเกสต์เฮาส์มีร้านอาหาร ลักษณะเป็นธุรกิจเล็กๆ 2 คูหาอาคารพาณิชย์ ข้างบนเป็นเกสต์เฮาส์แล้วก็อยู่ด้วย แล้วก็ดูแลกิจการข้างล่าง ข้างล่างก็จะเป็นร้านอาหารซีฟู้ดที่รับลูกค้าหลักก็คือคนจีนกับฝรั่ง ด้วยเหตุผลของป่าตองเนี่ยถูกวาง target position เป็น ฝรั่ง ทีนี้ป่าตองเนี่ยมันมีความเป็น High Season Low Season จริง ๆ มัน low มานานก่อนโควิดด้วยซ้ำมันมาตั้งแต่ช่วงก่อนหน้านี้คือปัญหาเรือล่ม เพราะว่าเราอาศัยลูกค้ารัสเซียลูกค้าจีน ลูกค้าชุดนี้เนี่ยมันก็เริ่ม down ลงมา คนก็เริ่มแบกอะไรหลาย ๆ อย่าง จังหวะพอโควิดปุ๊บ แล้วระยะเวลาที่ยังไม่ ending เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าไปต่อไม่ไหว เรานับตั้งแต่วันปิดบางลาวันแรก 18 มีนาป่าตองก็ shutdown แล้วก็คำสั่งปิดโรงแรมทุกกิจการโรงแรมที่พักวันที่ 1 เมษาประมาณสักกรกฎาคม63 เพิ่งมาเปิด ซึ่งตอนนั้นคือ down หมดแล้ว แล้วมันเป็นกรกฎาที่ low season อยู่แล้ว มันก็เคราะห์ซ้ำกรรมซัดทำให้ป่าตองกลายเป็นสภาพแบบนี้ พอฐานลูกค้าที่ไม่ใช่เป็นฐานคนไทยอยู่เนี่ยมันเติบโตยากอะเราไม่ได้สร้างฐานเหล่านี้มาไว้ตั้งแต่แรก มันเลยกลายเป็นว่าเราต้องทำใหม่หมด เราเองเคยเป็นธุรกิจที่ทำร้านอาหารสำหรับต่างชาติ เราก็ต้องปรับรสชาติ ปรับเนื้อหาอาหารให้เป็นคนไทย นั่นคือสิ่งที่เราต้องปรับตัว ถามว่าเป็นเรื่องใหม่ไหมเพราะฉะนั้นอะไรอย่างเงี้ยไม่แปลก แต่เรากลับมาจุดนี้ได้แค่นั้นเอง เราสามารถมาเป็นคนข้างถนนได้ เคยอยู่สูงบนอพาร์ตเมนต์ก็ต้องลงมาได้ เรายังมีความหวังว่ามันไม่นาน เพราะเราผ่านวิกฤตมาหลายวิกฤตแล้ว ณ วันนั้นเนี่ยเราแค่ปรับว่าเราไปออกอีเวนต์ต่างๆที่หลังจากที่ว่าโควิด เริ่มเบาลงอะนะฮะเราก็สามารถออกอีเวนต์ต่างๆ ได้ แล้วก็ปรับตัวเองออกมาลักษณะงานแบบเนี้ย จนมันสิ้นปีที่มันจะเป็น high season อีกรอบหนึ่งก็คือพฤศจิกา เราก็จะเจอฝนนิดหน่อย มาตรงเนี้ยเราเริ่มมาแล้วประมาณสิงหาเริ่มเห็นฝน ฝนก็เป็นอุปสรรคที่ทำให้เราทำงานยาก เรามีความคาดหวังว่าอย่างน้อยมาแต่โอเค เราก็ติดตามข่าวของต่างประเทศเนาะว่ามันก็ไม่ได้สวยหรูอย่างที่คาดหวังเอาไว้ แต่ไม่นึกไม่ฝันว่ามันจะมารอบสอง ทีนี้shutdown ทุกอย่างเลย สิ่งที่เราแย่ที่สุดตรงที่ว่าเราจะเห็นคนที่เคยอยู่ภูเก็ต ก็เริ่มทิ้ง ร้างลาแย่ที่สุดก็คือบ้านติดกันขนทุกอย่างขึ้นรถ10 ล้อกลับบ้านเกิด เงินทุนก็เริ่มล่อยหลอ มันแย่ตรงนี้ไงฮะ ตรงที่ว่าของเก่าเราใช้หมดแล้วตั้งแต่รอบแรก พอรอบที่2มาเนี่ยเราก็สุดๆอ่ะ มันผ่านการเรียนรู้รอบแรกมาแล้ว เราก็ฟื้นได้เร็ว กลับมาลุกขึ้นสู้ใหม่ คือต้องอยู่กับใจตัวเองให้ไหวอ่ะ นั่นคือสำคัญเนาะ ไอ้ที่จิตตกก็คือว่าเพื่อนที่อยู่รอบข้างเขายังมีทางไป เมื่อกี้ดิฉันบอกว่าดิฉันอยู่ภูเก็ตแล้วดิฉันจะกลับไปไหนล่ะ ณ วันที่เราไม่เห็นโอกาส แต่เราต้องเรียนรู้ ฉันก็นั่งสรรหาวิธีการที่จะทำมาหากิน หาความรู้ไปเรื่อย พอถึงเวลาปุ๊บโอกาสมา เรื่องของฉันเลย เป็นโอกาสทันทีฉันก็ทำได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณน้องเอาถ้วยไหมคะ เป็นกล่องนะคะ เผอิญว่าพี่ไม่ได้เตรียมถ้วยมาเป็นกล่องอันนี้ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ โอเค เอาเล้งอย่างเดียวนะ สวัสดีค่ะ เอาออเดอร์ไปเพิ่มไหมคะ เผื่อสั่งอย่างอื่นเพิ่มอีก